หลายๆท่านในห้องนี้คงเคยจะมีญาติหรือว่าตัวท่านเองเจ็บป่วยผมหมายถึงเจ็บป่วยหนักนะฮะป่วยฉุกเฉินซึ่งต้องไปที่ห้องฉุกเฉิน หลายครั้งเมื่อท่านป่วยเนี่ยนะฮะท่านมักจะหาใครสักคนไปส่ง โทรศัพท์เรียก1669ตามระบบการแพทย์ฉุกเฉินในบ้านเราบ้างเรียกญาติบ้างข้างบ้านบ้างไปส่ง เมื่อไปถึงห้องฉุกเฉินก็จะมีหมอมีพยาบาลดูแลท่านครับ ดูแลด้วยความเร่งรีบ หากท่านต้องผ่าตัด เขาก็จะพาท่านขึ้นห้องผ่าตัดด้วยความเร่งรีบรีบด่วน หากท่านต้องได้รับการทำบางอย่างเช่นสวนหัวใจกรณีเส้นเลือดหัวใจตีบก็จะพาท่านไปอย่างเร่งรีบเพราะมันเป็นเรื่องของเวลาครับ หากเราช้า ตายพิการ กลับมา recover เหมือนคนปกติไม่ได้ แล้วคนเหล่านี้ล่ะครับที่เขาอยู่บนพื้นที่ห่างไกลอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่เขาเข้าถึงบริการยากที่เขาไปรับการรักษาแล้วจำเป็นต้องรักษาอะไรบางอย่างที่มันจำเพาะ เขาไปถึงสถานบริการได้อย่างไรผมมีเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึงครับ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสไป แม่เสรียงอำเภอหนึ่งในแม่ฮ่องสอนครับ แล้วก็มีโอกาสไปเยี่ยมสถานีอนามัยแห่งหนึ่ง มีคนวิ่งมาบอกที่สถานีว่ามีรถกระบะ เกิดอุบัติเหตุมีชาวเขาท่านหนึ่งตกจากรถกระบะบาดเจ็บ ผมและทีมเพื่อนที่ไป เยี่ยมสถานีอนามัยนั้นก็คุณหมอธรณีจากนครพิงค์แล้วก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ครับ ขับขึ้นไปบนดอยเพราะจะไปดูว่าทำอะไรได้บ้าง ผมเอาลงมาไม่ได้ครับชาวบ้านก็พยายามช่วยกันด้วยการเอาไม้มาผูกเอาผ้าห่มมาผูกเอาผู้บาดเจ็บแบกเดินเท้าลงมาผมก็เดินตามลงมาฮะ มาถึงที่อนามัยเราก็ให้การดูแลเบื้องต้น เขาดีขึ้นระดับหนึ่ง เอาขึ้นกระดานรองหลังไม่มีรถไปเดินเท้าอีกประมาณกิโลหนึ่งครับ ไปที่ท่าน้ำเพื่อเอาขึ้นเรือล่องเรือตามแม่น้ำสารวินครับ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไปขึ้นฝั่งแถวแถวแม่เสรียง นั่งกระบะอีก20 นาทีครับ เพื่อไปถึงโรงพยาบาลแม่เสรียง รับการรักษาและหากต้องส่งต่อเข้าเมืองนะครับก็ต้องไปอีกประมาณ5 ชั่วโมงเพื่อจะเข้ามาถึงเชียงใหม่ การจะเอาชนะพื้นที่ที่มีแต่ขุนเขาและเดินทางยากแบบนี้ซึ่งห่างไกลกับเมืองหรือการรักษาที่เป็นมาตรฐาน มันมีทางเดียวครับที่จะเร็วที่สุดเพื่อเอาชนะข้อจำกัดของเวลาครับ ต้องบินไปครับต้องบินไป การจะบินได้ มี factor 3 อย่างครับ3 อย่าง 1ต้องหาเครื่องบินครับ ไม่มีเครื่องบินก็บินไม่ได้ 2มันต้องมีหมอมีพยาบาลดูแลเขาบนเครื่องบิน นักบินก็มากับเครื่องบินนะฮะอันนี้หมายถึงหมอกับพยาบาล 3งบประมาณครับ ต้องมี3สิ่งประกอบกัน ผมไปเรื่องแรกก่อนครับ ท่านเคยเห็นซีรีส์นี้ในหนังญี่ปุ่นออกตามเคเบิลเยอะแยะด็อกเตอร์เฮลิหรือหนังที่เรียกว่า Code Blue ประเทศญี่ปุ่นมีอากาศยานทางการแพทย์ครับ พาผู้ป่วยฉุกเฉินบินจากจุดเกิดเหตุก็ดีโรงพยาบาลก็ดีไปส่งที่โรงพยาบาลที่เขาสามารถรักษาได้ครับ แต่แน่นอนนั่นคือประเทศญี่ปุ่น และแน่นอนนี่คือซีรีส์ครับ ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องอาศัยอากาศยานทางทหารครับ เรื่องมันเริ่มต้นจากมีทหารบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ มีทีมหมอและพยาบาลในจังหวัดแม่ฮ่องสอนพยายามช่วยเหลือทหารนี้ด้วยการนำส่งมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ด้วย connection จากทีมเล็กๆและการบาดเจ็บของทหาร ค่อยๆขยายมาสู่ภาคประชาชน ทหารยินดีช่วยครับ อากาศยานที่ทหารมีก็พาผู้ป่วยเหล่านั้นนำส่งมาเข้าที่จังหวัดเชียงใหม่ และมันขยายไปสู่อากาศยานของตำรวจ อากาศยานแม้แต่เครื่องบินที่บินทำฝนหลวง บางครั้งก็ถอดเครื่องมือออกพาคนไข้มาส่งครับเพราะมันค่อยๆขยายไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ขยายไปสู่อากาศยานพาณิชย์อย่างการแอร์ที่บินในภาคเหนือเป็นต้นก็ช่วยเราได้มากพอสมควรครับ เรื่องที่สองคือบุคลากร เราจะหาคนที่ไหนเราสมัครรับสมัครอาสาสมัครที่เป็นแพทย์และพยาบาลครับ ซึ่งเริ่มต้นจากทีมเล็กๆจากแม่ฮ่องสอน บินนำส่งผู้บาดเจ็บจากแม่ฮ่องสอนเข้าเชียงใหม่ แล้ว train เขาให้เขารู้วิธีว่าดูแลคนไข้ใน ER ไม่เหมือนกับดูแลคนไข้บนอากาศยานที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กๆแล้วเรามีพื้นที่จำกัดทำงานได้ค่อนข้างยากเสียงดังคุยกันไม่รู้เรื่อง ต้อง train มีความเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศอย่างนี้เป็นต้นครับ ทีมอาสาสมัครเหล่านี้เข้ามาสมัครแล้วเราก็ train ให้เขาสามารถบินได้จนกระทั่งปัจจุบันมีอาสาสมัครกว่า100ชีวิตในเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนน่านเชียงราย ที่สามารถที่จะบินนำส่งผู้บาดเจ็บเหล่านี้ได้ งบประมาณครับประเทศไทยเรามีสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินที่เรียกว่าสพช.หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า National Institute for Emergency Medicine เขาดูแลเรื่องการแพทย์ ก่อนถึงโรงพยาบาล หากมีใครบาดเจ็บรถ ambulance ที่วิ่งไปรับด้วยระบบ 1669 ก็สถาบันนี้รับผิดชอบครับ เมื่อเรามีงบประมาณมีทีม มีเครื่องบิน เราก็บินครับ นี่คือภาพสมัยแรกๆที่เราบินกันนะครับนี่ใช้ฮอของตำรวจ พาผู้บาดเจ็บเจ็บป่วยบินส่งครับ ผมจะพาท่านไปดูคลิปสั้นๆสัก30วินาที ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับก็มันก็จะเริ่มต้นจากง่ายๆครับ แม่ฮ่องสอน call มาเฮลิคอปเตอร์จากเชียงใหม่ก็บินไปที่แม่ฮ่องสอนน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของทหารบ้างตำรวจบ้าง landing ที่สนามบิน ทีม Sky Doctor ก็พาผู้ป่วยที่เขาพามาส่งที่สนามบิน บินไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ข้ามภูเขาที่ความยากลำบากที่ผมเรียนให้ทราบ ล่อนลงที่สนามฟุตบอลของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ หรือบางครั้งก็เป็น landing ที่สนามข้างๆโรงพยาบาลนครพิงค์ เพื่อเอาผู้บาดเจ็บขึ้น ambulance แล้ววิ่งเข้าโรงพยาบาลซึ่งระยะทางสั้นกว่า ช่วยคนได้มากครับ เมื่อเราบินในลักษณะนี้เริ่มแรกเริ่มจากเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอน ต่อมาแล้วก็ ขยายไปที่เชียงรายและน่าน ปัจจุบันเริ่มขยับลงไปใต้ เช่น ภูเก็ต สงขลา สุราษฎร์ธานี กาญจนบุรี และบางพื้นที่ในภาคอีสานนะครับ ก็เริ่มมีการบินลักษณะนี้ โดยใช้อากาศยานทางทหารเป็นส่วนใหญ่ เรามีเครือข่าย social network ที่เราเล่นกันไลน์กันทุกวันเนี่ยนะฮะที่กดๆเนี่ยนะฮะ เวลามีเคสจะบินเขาก็จะ โยนเข้าไปในไลน์กลุ่มของคุณหมอ100 กว่าคน แล้วช่วยกัน แนะนำ ตักเตือนว่าเราจะลืมอะไรไหมเตรียมอะไรหรือเปล่าประสานงานภายใน เห็นหมอเล่นไลน์อย่าคิดว่าหมอเล่นเพราะคุยเรื่องไร้สาระนะฮะบางครั้งก็เป็นเรื่องพวกนี้เป็นต้นครับนะฮะ เครือข่ายเราขยายออกไปนะครับตอนนี้มีทั้ง ทหารบกทหารอากาศ การบินพาณิชย์ หมอในกลุ่มทั้งสสจ.จังหวัดเชียงใหม่คือสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่หมอโรงพยาบาลนครพิงค์มหาราชนครเชียงใหม่และหมอในพื้นที่ของจังหวัดครับเป็นเครือข่ายที่แน่นแฟ้นและทำงานร่วมกันโดยมีสพช.เป็นคน สนับสนุนเรื่องงบประมาณครับ ที่เราบินส่วนใหญ่100 กว่ารายเนี่ย เมนลี่เลยส่วนใหญ่เป็นอุบัติเหตุครับรองลงมาเป็นเรื่องหัวใจ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนที่เป็นชาวบ้านในแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับมีเป็นโรคหัวใจก็ไม่น้อย ต้องมาขยายหลอดเลือดต้องมาผ่าตัดบายพาสมีเหมือนกันครับ และส่วนใหญ่เกือบ 100% เป็นชาวบ้านนะฮะไม่ได้เป็นผู้ที่มีหน้าตาทางสังคมหรือมีสตังค์มากมายอะไร เหตุการณ์มาสะดุดด้วยภาพนี้ครับท่านคงจำได้เมื่อปลายปี 2014 อากาศยานทหารที่นำ แม่ทัพรองแม่ทัพภาค 3 บินปฏิบัติภารกิจครับ บินขึ้นได้10 นาทีเครื่องบินตก เกิดคำถามในทีมว่า ปลอดภัยจริงหรือถ้าเราจะใช้อากาศยานทหารต่อไป งาน ผมมีการพูดคุยกันในทีมจึงเห็นว่าเราน่าจะหยุดงานสักพักหนึ่งเพื่อให้ทีมงานสร้างเสริมกำลังใจและให้เวลาผมในการพูดคุยกับทหารนิดนึงว่า นิรภัยการบินเป็นอย่างไรทหารตอบได้คำเดียวซึ่งพวกเราเห็นพ้องต้องกันว่าเราต้องบินต่อคือทหารบอกว่าไม่มีทหารคนไหนอยากตายครับคุณหมอ เขาบินเนี่ยเขาก็เตรียมความพร้อมเต็มที่เหมือนเราจะบินเครื่องบินพาณิชย์เรามี checklist นับร้อยอย่างเขาเช็คทุกอย่าง แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ เมื่อความต้องการของคนในแม่ฮ่องสอนยังมีอยู่ ผู้ป่วยยังอยู่ตรงหน้า Sky Doctor ก็ต้องกลับมา operate ใหม่ เรายังจังบินต่อครับหลังจากนั้น3 เดือนที่เราหยุดงานไป นี่เป็นภาพที่ถ่ายขณะที่ landing ที่สนามฟุตบอลโรงพยาบาลมหาราช ท่านจะเห็นผู้ป่วยอยู่ในนี่ภาพนี้คลาสสิกมากเพราะผู้ป่วยอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ซึ่งกำลังเปิดและเตรียมตัวที่จะ land เพื่อวิ่งขึ้น ambulance และไปที่ ER มหาราชนครเชียงใหม่ เรานำส่งทั้งผู้ใหญ่ครับที่ท่านเห็นนี่คือนอนในการแอร์เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบนะฮะ ต้องบินมาเพื่อขยายบอลลูนที่เชียงใหม่ เราส่งแม้กระทั่งเด็กแรกเกิดท่านเห็นในตู้อบขวามือเนี่ยนะฮะมันคือเด็กแรกเกิดที่มีปัญหาเรื่องหัวใจต้องบินมาที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อให้หมอหัวใจเด็กดูแล เราพาญาติมาด้วยครับนั่งหลับนั่งหลับ มีคำถามจากญาติเสมอญาติเวลาลงจากเครื่องมาหลายคนน้ำตาไหลครับเพราะว่าไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้ขึ้นฮอและพาคนเจ็บกรณีฉุกเฉินไปส่ง ผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงถึงผู้ป่วยที่เราเคยดูแลนะครับ29 มกราคม 2015 มีคนไข้รายหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์อุบัติเหตุที่แม่ฮ่องสอนครับ กระดูกขาขวาหักตัดเส้นเลือดขาดเมื่อเส้นเลือดขาดเรามีเวลาจำกัดครับ หากช้าตัดขาแน่นอน Sky Doctor บินตอนกลางคืนเพื่อเอาผู้ป่วยรายนี้บินกลับมาที่เชียงใหม่เพื่อให้หมอหลอดเลือดที่เก่งเรื่องอุบัติเหตุต่อเส้นเลือด ปัจจุบันเขากลับไปเดินได้ อีกสักรายไปครับ28 พฤษภาคม 2015 ผู้ป่วยรายหนึ่งอายุ50 กว่าปีจู่ๆเส้นเลือดขาสองข้างตันฮะ ตันด้วยโรคที่เป็นคือมีเส้นเลือดตีบอยู่เดิมแล้วมันตัน เมื่อตันที่เส้นเลือดขาสองข้างเวลาก็มีอีกแล้วแต่ถ้าตันสองข้างอาจตายครับถ้าไม่ยอมรักษานะฮะ เราใช้อากาศยานของตำรวจ บินพาผู้ป่วยรายนี้ที่เป็นชาวบ้านเนี่ยนะฮะ มาที่เชียงใหม่เพื่อให้หมอเปิดหลอดเลือด ปัจจุบันเขากลับไปเดินได้ รายสุดท้ายนี่ เป็นชาวบ้านเลยฮะ4 กันยายน ขี่มอเตอร์ไซค์อุบัติเหตุอีกแล้วเยอะมากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์บ้านเรานะครับ ถ้าท่านเห็นเอ็กซเรย์นี้ถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์เห็นแล้วรู้เลยว่ารายนี้อีกไม่เกินชั่วโมงตายแน่ๆเพราะเส้นเลือดแตกไม่ใช่เลือดออกในสมองแล้วมีสีขาวๆที่เป็นรูปเลนส์นั่นคือเลือดที่กดสมองอยู่ครับ Sky Doctor จะบินไปแต่ก็ยังไม่ทันการคุณหมอที่แม่ฮ่องสอนที่เห็นผมขาวๆเนี่ยฮะคุณหมอชวนชื่นท่านทำงานที่แม่ฮ่องสอนแต่ไม่ใช่หมอผ่าสมองท่านเอาผู้ป่วยไปผ่าก่อนเพื่อยื้อชีวิตระบายเลือดที่กดสมองออกแล้วระหว่างที่เขาผ่า Sky Doctor ก็บินในกลางคืน แล้วเอาผู้ป่วยที่ผ่าเสร็จมาเจอกันที่สนามบิน บินกลับมาที่สนามบินเชียงใหม่ เพื่อส่งที่โรงพยาบาลนครพิงค์เอาผู้ป่วยให้หมอระบบประสาทผ่าตัดเพื่อเอาเลือดทั้งหมดออกห้ามเลือดให้ดีปิดกะโหลก เพื่อให้ผู้ป่วยเหล่านี้ กลับไปเดินได้ครับ รายที่จะตายบินกลับมาเดินได้ งานทั้งหมดที่เราทำ มีรอด มีความ success เล่าให้ฟัง3ราย แต่มีจำนวนหนึ่งก็เสียชีวิตเพราะอาจจะหาอากาศยานไม่ได้บ้าง เวลาไม่มีบ้างอากาศยานแต่ละที่ที่เราพยายามหาก็มีข้อจำกัดบ้าง เพราะเราใช้อากาศยานของหน่วยงานที่มีภารกิจปกติฮะ เราต้องไปขอเขาถ้าทหารมีภารกิจปกป้องประเทศเขาไม่สามารถบินให้เราเราก็บังคับเขาไม่ได้ ถ้า อากาศยานพาณิชย์มีภารกิจในการบินนำส่งผู้โดยสารอยู่แล้วเราก็บังคับเขาไม่ได้เพราะเป็นความช่วยเหลือที่เราขอให้เขาช่วย ประเทศไทยเราจึงต้องการอากาศยาน ซึ่งผมมีฝันมากว่า เราจะมีสถานีและมีอากาศยานที่พาผู้ป่วย ตามท้องที่ที่มาถึงยาก ให้มาถึงเชียงใหม่ แล้วรับการรักษาทันท่วงที คำถามคือคุ้มไหม มีคนถามผมว่าคุ้มหรือเปล่า เอาเงินจำนวนเยอะ ไปช่วยชาวบ้านที่ไม่ได้สร้างอะไรให้กับประเทศ มีคนถามผมจริงๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ Amazing มากว่าถามไม่เป็นไรผมถามได้ ผมยินดีให้ถาม Sky Doctor ไม่ได้คิดเรื่องธุรกิจนะเราคือถ้าคิดธุรกิจเราขาดทุนแน่นอน เพราะว่าบินแบบนี้ save หนึ่งชีวิตเอาเงินจำนวนนี้ไปช่วยคนอื่นได้อีกเยอะแยะที่อยู่ในเมืองอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ Sky Doctor คิดถึงเรื่องคุณค่าของชีวิตครับ ชีวิตหนึ่งชีวิตมีครอบครัวมีคนที่รัก มีสังคม มีบ้าน มีใครหลายคนรอเขากลับบ้านครับ เราหวังว่าสิ่งที่เราทำเพื่อให้เกิดภาพนี้ขึ้น กลับไปแล้วมีรอยยิ้มในครอบครัวว่าหัวหน้าครอบครัวกลับมา แล้วหมายเขาเห็นเดิน รู้สึกตัวพูดคุย Sky Doctor บินในพื้นที่ยากแค้นยากไร้ลักษณะนี้ เอาความรู้ที่มีและประสบการณ์ อาจจะนำมาใช้ได้ กับ เมืองใหญ่ที่ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน การจราจรติดขัดแบบนี้ ใช้ความรู้ที่เรามีในการบินส่งคนจน มาช่วยคนรวยในเมืองกรุงเทพก็เป็นไปได้ สิ่งนี้อาจจะเป็นคำตอบหลายอย่างครับ Sky Doctor เราบินสูงครับ เรากล้าที่จะบินสูง สูงข้ามเส้นแบ่งชนชั้นวรรณะและฐานะทางเศรษฐกิจและการเงิน สูงเพื่อข้ามเส้นแบ่งความเป็นความตาย ความสมบูรณ์และความพิการ พาคนที่เจ็บป่วยฉุกเฉินและประสบเคราะห์กรรมเหล่านี้ บินข้ามเส้นแบ่งกลับไปหาครอบครัวและคนที่เขารัก ขอบคุณครับ